ได้เงินคืนค่าน้ำค่าไฟจริงไหม ถอนเงินออกไปใช้ยังไง คลิปนี้แฟร์จะมาสอนวิธีการถอนเงินออกจากระบบให้ทุกคนดูนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะ อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้แฟร์ก่อนค่ะ
ก่อนที่เราจะไปถอนเงินเราก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่าตอนนี้เรามีเงินพร้อมถอนอยู่กี่บาทนะ โดยการให้เรากดไปตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าร้านค้าที่เป็นรูปบ้านตรงนี้ค่ะ กดเข้าไป พอกดมาแล้วก็ให้ดูด้านบนสุดนะคะ รายละเอียดการคืนคะแนนกดเข้าไปค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นตรงนี้หน้านี้จะเป็นคะแนนนะคะ ที่ยังไม่ได้แปลงเป็นเงินนะ เป็นคะแนนรวมจากค่าใช้จ่ายทุกอย่างของเราเลยเห็นไหมคะว่ามี Lazada มี Shopee มีอะไรอีกก็ลองคือมีทุกแอปอะค่ะที่เข้ามาจอยกับเรานะคะ เนี่ยมี Big C เห็นไหมเราก็ดูคะแนนรวมของเราก่อนนะคะ ว่าตอนนี้มีทั้งหมดของแฟร์มี 200,000 กว่าคะแนนใช่ไหมคะ ถ้าตีเป็นเงินบาทนะคะ ก็ 100 คะแนนเท่ากับ 1 บาทก็มี 2,200 ประมาณนี้ แต่ว่าเวลาเราจะถอนเงินใช่ไหมคะ ให้เราดูที่ช่องนี้นะคะ ดูที่ช่องนี้นะคะ ที่เป็นช่องสุดท้าย ที่มันเขียนว่าคะแนนที่ถอนออกไปช่องนี้เป็นตังที่พร้อมยืนยันจากทุกแอปที่เขาคืนมาให้เรานะคะ ที่เราใช้จ่ายไปแล้วอ่ะเขายืนยันเพื่อที่จะเอาไปแปลงเป็นเงินสดให้เรานะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามันแปลงตรงไหน ให้เรากดออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ ไปที่ตรงนี้อ่ะแล้วก็ดูล่างสุดมุมขวานะคะ จะเป็นรูปคนให้กดไปค่ะ มันจะเป็นคำว่าบัญชี และให้เราเลื่อนไปดูด้านบนสุดนะคะ จะมีอยู่ 2 ที่นะคะ ให้เรากดเข้าไปดูว่าตอนนี้มีเงินที่เราพร้อมถอนกี่บาท ก็คือให้กดตรงรูปคนนะคะ ที่เป็นรูปเราหรือว่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ที่มันเป็นรูปคล้ายๆปากกา แต่ส่วนใหญ่แฟก็จะกดตรงที่เป็นรูปตัวเองนี่แหละ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดไปแล้ว คะแนนค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราสะสมมานะคะ เราไม่ต้องไปแปลงอะไรนะ เดี๋ยวทางระบบเขาจะแปลงให้เราเอง โดยเราจะต้องเข้าไปดูตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นรูปคนนะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราจะเห็นเป็นรูปเงินที่พร้อมถอนนะคะ อันนี้เป็นเงินเลยนะ เราไม่ได้แปลงก็คือมีอยู่ 2,000 กว่าบาท ที่แฟร์พร้อมถอนนะคะ แฟร์ก็ถอนได้ 2,259 เลย ตามนี้ เราสามารถถอนได้ทุกวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารแฟร์เลยจะถือโอกาสในการถอนนะ เรากดอันที่3อะค่ะ ที่มันเป็นคล้ายๆรูปการ์ด กดเข้าไปนะคะ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้ถอน SC หน้านี้เราจะกรอกแค่2บรรทัดนะคะ คือตรงจำนวนเงินแล้วก็รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดโอเคเลยค่ะ สีเขียวนะ กดไปเลย Success โอเค เรียบร้อยค่ะ ถ้าดำเนินการถอนสำเร็จมันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เงินคืนจากทุกค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ให้ทุกคนไปกดลงทะเบียนที่หน้าลิงก์โปรไฟล์ของแฟร์ตรงนี้นะคะ จะมีคู่มือให้ทุกคนศึกษาค่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย ทักมาหาแฟร์นะคะ